ได้ได้ได้
เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมวันนี้เรามาเจออะไรที่ดูแปลกประหลาดนิดนึงนะฮะอันนี้อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับผมแต่มันเกี่ยวกับร้านแซลมอนดังร้านหนึ่งนะฮะที่เป็นร้านสีแดงๆนะครับผมเราจะไม่พูดถึงชื่อของเขานะครับผมเพราะว่าเราจะโดนฟ้องได้นะฮะร้านปลาแซลมอนดังนะครับผมที่ดึงจากตัว Hot Head Gamer หัวร้อนนะครับผมที่เป็นเพจของเขานะครับเอามาพาดหัวข่าวนะ ส่อแวว rugpull จัดโปร voucher ขั้นต่ำห้าใบตอนนี้ร้านปิดทุกสาขาแล้วติดต่อเจ้าของไม่ได้แถมข่าวลือเจ้าของหนีไปต่างประเทศแล้วมันคุ้นๆไหมเรามาดูตอนจบกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในร้านบุฟเฟ่นะครับหลายๆร้านนะครับผมที่ ทำขั้นตอนแบบนี้ในโปรโมชั่น voucher แบบนี้เนี่ย voucher นะครับผมมันคือการที่คุณต้องเสียกำไรกับอาจจะเสมอทุนนะครับผมมันจะไม่มีทางได้กำไรหรอกแต่มันจะสร้างฐานลูกค้าขึ้นมานะครับผมซึ่งรูปแบบนี้นะก็เหมือนกับร้านที่เคยเปิดออกมานะครับผมที่ ออกมาก่อนนะแล้วก็เจ๊งไปนะครับผมแล้วก็ติดคุกติดตารางไปนะฮะ เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกในสังคมเราเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราไม่ระวังนะครับ voucher ยังไงก็ตามเนี่ยอย่าพยายามรีบไปรีบซื้อนะฮะถ้าคุณอยากจะกินมันจริงๆนะครับคุณซื้อตอนหน้าร้านแล้วคุณก็ไปกินตอนนั้นดีกว่านะครับผม มาเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อม เราจะมาดูกันว่าเขาจะ rugpull และหนีไปต่างประเทศที่ไหนกันนะครับผมสวัสดีครับ